หิวไม่หยุด
Give it to me like.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำกุ้งกระจกกันครับ เนื่องจากมีเพื่อนคนนึงครับ คอมเมนต์ไว้ว่าขอวิธีทำกุ้งกระจกหน่อยครับ ผมก็เลยสัญญาว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ และวันนี้ ผมก็ทำแล้วครับ มาเริ่มจากเลือกกุ้งเลยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกุ้งขาวแปซิฟิกครับ เลือกเป็นกุ้งไซส์ใหญ่เลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ฝ่ามือหนึ่งเลยครับ ตัวใหญ่ไหม น่าจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นกุ้งลายเสือก็ได้นะครับ ที่ใหญ่กว่านี้ แต่ผมว่าไซส์เนี้ยกำลังดีครับ เนื้อแน่นกรุบกรอบ เริ่มจากเตรียมกุ้งก่อนนะครับ เด็ดหัวไปเลยครับ แล้วปอกกุ้งให้หมด ไม่ต้องเหลือหางเลยนะครับ วันนี้ผมใช้กุ้งสัก10ตัวก็พอครับ ทำ1ที่ พอเพื่อนๆปอกกุ้งเสร็จแล้ว ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะครับ เรามาผ่าเพิ่ม ก็คือผ่าซ้ายแล้วก็ผ่าขวาครับ เพิ่ม texture ในการเคี้ยวครับ มันจะได้กรุบกรอบเพิ่มขึ้น เวลาเพื่อนๆลวกแล้วเนี่ย ไอ้ที่เราผ่าเอาไว้ครับ มันก็จะบานออกมา ให้เพื่อนๆลองคิดถึงสิ่งนี้นะครับ ถ้าเราเอาแครกเกอร์กรอบๆครับบางๆ 4 ชิ้นซ้อนกัน แล้วเพื่อนๆกัดเข้าไปครับ ก็จะผ่านชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ใช่ไหมครับ ความกรอบมันก็จะกรุบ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 ประมาณนี้ครับ ในสภาพของกุ้งของเราก็จะเป็นคล้ายๆแบบนั้นแหละครับ เพิ่มความกรุบกรอบให้กับตัวกุ้ง เมื่อเพื่อนผ่าเสร็จแล้วนะครับ นำลงแช่น้ำเย็นจัดเลยครับ คนๆสักพักหนึ่งครับ แล้วนำขึ้นพักไว้ก่อน จากนั้นเพื่อนๆมาทำการล้างกันครับ โดยเพื่อนๆใส่เกลือ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ใส่แป้งมันประมาณ 2 ช้อนชาครับ แล้วก็ขยำนวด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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ขยำเพื่อนๆ เอาน้ำแข็ง1ก้อนมาขยำรวมด้วยนะครับ จากนั้นก็นำไปล้างครับ และนำขึ้นมาทำการหมักนะครับ หมักด้วยเบกกิ้งโซดาสักหยิบมือนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ แป้งมัน 1 ช้อนชาครับ ไข่ขาวสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นำมาขยำขยำรวมๆกันแบบนี้ครับ ระหว่างที่เราขยำนะครับ ใช้น้ำแข็ง 1 ก้อนครับ แล้วก็ขยำรวมไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วหมักทิ้งไว้ก่อนครับ เรามาเตรียมเครื่องเคียงกันครับ หรือผักแกล้มกินคู่กับกุ้งของเรากันนะครับ นำต้นหอมนะครับ มาหั่นส่วนที่เขียวออกไปครับ เราใช้เฉพาะโคนต้นนะครับ นำมาซอยให้เป็นเส้นยาวๆอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆจะหั่นแบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามากินแก้มเฉยๆครับ จากนั้นเราก็เริ่มซอยพริกครับ ใช้พริกชี้ฟ้าเอาเม็ดออกนะครับ ซอยให้เป็นชิ้นยาวๆอย่างนี้เหมือนกันครับ ซอยเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของผักชี จริงๆเราใช้ใบท่อนบนอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเสียดายก็ตัดรากออกแล้วก็หั่นกลางครับ กินมันทั้งต้นนี่แหละครับ ไม่ต้องเหลือทิ้ง เสียดายของครับ เพิ่มขิงซอยเข้าไปด้วยนะครับ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเรามาทำน้ำจิ้มกะปิกันครับ เริ่มจากใช้กะปิ 1 ช้อนโต๊ะละลายกับน้ำร้อนนะครับ คนๆๆไปให้ละลายให้ได้เยอะที่สุดครับ จากนั้นก็มากรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ ตั้งไฟกลางครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เคี่ยวเราใส่น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำเริ่มงวด ชิมรสชาติให้ออกหวานเค็ม ให้เค็มนำครับ แล้วก็หวานตาม จากนั้นตักใส่ถ้วยครับ ใส่น้ำมันงา 1 ช้อนชาครับ แล้วคนให้เข้ากัน ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราพักไว้ก่อนครับ ทีนี้เรามาเตรียมซอสสำหรับผัดนะครับ ใส่น้ำร้อน 3 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นใส่ซุปไก่ก้อนนะครับ สักประมาณครึ่งก้อนครับ ละลายน้ำนะครับ บี้บี้บี้ไปเรื่อยๆครับ ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้ทุกอย่างละลายนิดนึง ใส่น้ำมันงา 1 ช้อนชาครับ คนต่อครับ แล้วพักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นต้มน้ำเดือดครับ นำกุ้งลงลวกนะครับ ลวกสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูสังเกตนะครับ กุ้งเราจะเด้งมากเลยครับ ล้างแป้งที่มีตอนแรกออกให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นเรานำลงน็อกน้ำเย็นจัดเลยครับ คนๆในน้ำแข็งสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราจะไปทำการเริ่มผัดกันได้แล้วครับ เริ่มจากตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเลยนะครับ และเราปิดแก๊สครับ เมื่อปิดแก๊สแล้วนำกุ้งของเราลงฉ่าครับ สักพักก็พอนะครับ ผัดคั่วน้ำมันให้ทั่วครับ แล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับ เทน้ำมันจากกระทะเก่าออกครับ ให้เหลือแค่กระทะเปล่าๆที่มีน้ำมันเคลือบอยู่นิดหน่อยก็พอนะครับ เปิดไฟแรงเลยครับรอบนี้ จากนั้นนำกุ้งของเราลงผัดครับ ใส่น้ำซอสที่เราปรุงไว้ตอนแรกครับ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เริ่มผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดให้ซอสเคลือบกุ้งของเราให้ทั่วเลยนะครับ ผัดสักครู่เดียวก็พอครับ พอให้น้ำซอสเคลือบกุ้งของเราให้ทั่ว จากนั้นตักขึ้นนะครับ สะเด็ดน้ำซอสที่เหลือทิ้งไปครับ เราไม่ต้องเอาน้ำซอสที่เหลือมาราดนะครับ เพราะตอนนี้น้ำซอสเกาะที่ตัวกุ้งเราเพียงพอแล้วครับ จากนั้นเราจัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ ขอขอบคุณสูตรและวิธีการทำจากคลิปของป้อมโชว์ตวงชิมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง ผมจะทำให้เพื่อนๆทุกเมนูเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน หิวไม่หยุด